แทนแทนแทนสบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ที่ อำเภอปราสาทครับฮู้บ่ว่าครับว่าผมพามาเบิ่งอีหยังครับ ข้างในนี่คืออีหยังครับย่า วันนี้พามาดูครับกบยัดไส้ นี่เลยครับ อ่าก่อนอื่นก็ต้องมีวัตถุดิบก็คือ มีซี้นกบหรือว่าเนื้อกบครับเอาเบิ่งกันชัดๆครับ ย่า แล้วก็มีเครื่องครับนี่มีอะไรครับมีกระเทียมครับ มีหอมครับมีใบกะเพราครับมีตะไคร้ครับ มีพริกครับโอ้พริกลูกใหญ่พริกลูกเล็ก มีขิงครับมี ขมิ้นครับมีกระชายครับ มีเกลือ นะครับนี่เลยครับ แล้วก็ที่ได้ออกมาครับมีอะไรบ้างครับนี่ครับ มีนี้ครับอันนี้ก็คือ สับแล้วนะครับสับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ปรุงแล้วนะครับแล้วก็ได้ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะไปทำเป็น กบยัดไส้นะครับนี่เลยครับ อาหารหน้าตาดีของชาวสุรินทร์ครับเยี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า หน้าตาของกบยัดไส้เป็นยังไงและนี่ก็คือเครื่องนะครับเครื่องที่จะมาทำนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์บดนะครับอุปกรณ์การบดก็คือมี ครกนะครับมีสากกระเบือนะครับ นี่เลย เนี่ยออกมาเป็นหน้าตาอย่างซี่ครับ แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับเสร็จแล้วสิออกมาเป็นยังซี่ครับนี่ครับ เอากบมายัดเอามายัดมองไหนครับเอามายัดตรงไหนครับ เครื่องที่ตำแล้วมายัดใส่ท้องมาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ยัดใส่ท้องเลย
ตรงนี้แหละตรงกิน
ครับ สิ
เอามาถ่ายกันนี่
เอ้าอันนี้มาทายกบบ่ครับ
ครับมาถ่ายผม
โอ้ <laughs> มาพอมาทายกบน้องกันครับ
ถ่ายไปน้ำลายแตกไป
ออก หน้าตามออกมาจะเป็นยังไงครับนี่ ตำแล้วครับพี่น้องตำเสร็จเรียบร้อยก็จะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตำใช้เครื่องตำเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อืมแกบบอก แกบบ๊อบ แกบบ๊อบแกบบ๊อบ ขึ้นชื่อลือเรื่องของ ชาวสุรินทร์ชาวสุรินทร์ครับเอ้า สั้นๆครับคลิปนี้ฝากแค่นี้แหละสวัสดีครับ